เราฟังต่อไปเด้อ
วันนี้เราก็จะมารีวิวอะไรอย่างวะ
ลาซานญ่า
ลาซานญ่าอบชีสกันนะฮะคนรุ่นนี้เลยนะครับผมที่เขาฮิตกันใน TikTok นะครับผมกับสาหร่ายอะไรไม่รู้นะเราซื้อมั่วมานะ
สไลด์มาชิตะ
ใช่เนี่ยจะถูกอย่างนี้นะฮะ
ถ้ามาสวัสดี
ลาซานญ่ากับนี่ที่เขาอะไรเอาไปคลุกข้าวกันเลยเหรอเออเอาคลุกข้าวก่อนนะ เราใส่สาหร่ายเลยวะ
ชีสนี่ทุกคนดูชีส
ยืดเลยคนนี้ ข้าวมันแข็ง เราเอาคลุกข้าวหมดเลยไหม โอเค
อืม อืม
อร่อยนะ
อืม
เราก็เริ่มทำการคลุกกับข้าวครับผมข้าวพอดีว่ากล่องสิบห้าบาทที่เป็นกล่องเล็กมันไม่มีนะเราเลยเอากล่อง
เลยเอาให้ก่อน
เซเว่นนี้อุ่นไม่ค่อยอันนี้นะครับผม ชีสไม่ค่อยละลายแต่นะ
ยังไงวะ
เขารีบอุ่นหรืออะไรไม่รู้
ทอริออรี
มันละลายแบบแตกนะครับ
ทอริเหรอวะ เพิ่งไปนอนเลย
นี่นะครับผมคนให้เข้ากัน
แต่ยัง เอาจะนี่ดูสองผมแล้วสองผมแล้ว ยังจะหัว
คนคนให้เข้ากันเลย
ฮะ น้องยังไม่แล้ว แม่บอลเชิญตัวไม่ได้เลยจริงๆ ไม่ไปบอกแล้ว
เขา เขาหนักกว่าสัญญา จริงๆบางเวลาจะอ่านสองคำเลย
เขาเพิ่งกินเหล้ามาค่ะจากวันเกิดนางเพื่อนนาง
กินที่ขสิทธิ์นะ ไม่ได้กินนะ
กินเบียร์สามสามขวดครึ่งเออสองขวดครึ่ง
คิดจะเหลียงนะ
แต่ก็ไม่ได้กินโชว์นะทุกคนถ้าพูด
นะไม่ใช่นี่ก็
นี่ ของงานโต๊ะแปม ไปดีแค่เงินของบอย
อืม
เขาช้อน
คลุกกับข้าวอร่อยอยู่นะทุกคนเนี่ย
นอนเลย
เขาทำยังไง มันไม่ค่อยยืดกับเขาเลย
อ่ะ
แล้วก็จะไปเพิ่มของ
เนี่ยเขาอันนี้ข้าวเขาน้อยนะนี่เราใส่คลุกกับสาหร่ายเลยก่อน นี่นะเป็นแบบนี้นะเราครอบสาหร่ายไปอีกชั้นหนึ่งนะ
แนะนำให้กินแบบนี้
เราคลุก แค่คลุกกับข้าวก็อร่อยแล้ว มาดูกับสาหร่ายจะอร่อยไหม
อืม
อืม รสชาติจะได้เข้มข้นละมุนชุ่มคอ ใช่ไหม ก็พูดไป
อร่อย
อร่อย
โอ้เย่
อืม ปกติมันต้องเป็นสาหร่ายอีกอย่างใช่ไหม
ว่า
เหรอ
ชีส
รสชาติแปลก ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ ข้าวยืดๆเลยเจ้า
ไม่ต้องอะไรนะจะสลายว่า เลยไม่ได้
โอ้เอาลืม
เหนียวเลยอะครับเนี่ย
นี่ครับผม ข้าวแด้
เข้าไปเด้
เข้าปากไปเลย อร่อย ทุกคนต้องไปลองหาซื้อกินดูนะ ราคาไม่แพง อร่อย กินเยอะก็ไม่ดีนะคุณ แคลอรี่มันสูงนะฮะ แคลอรี่สูงนะผม หนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่เออหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่นะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมเลย สาหร่ายหมดแล้ว เหลือแต่ข้าว
ไม่ได้กินแล้ว
กินกับข้าวต่อฮะนี่กับข้าวเลย <laughs> น้องน้อยฐานหน้าจอเออหน้าโทรศัพท์
ซ่อมเสร็จแล้ว
แค่คลุกกับข้าวก็อร่อยแล้ว กินกับข้าวเปล่าๆก็อร่อยแล้วเนาะ
อะไรอย่างกัน
เฮ้ย นี่นะ คำโตโต
อืม
ครับ แล้วก็
อร่อย ข้าวไม่ค่อยสุก ข้าวหวาน
พนักงานเซเว่นอุ่นข้าวไม่สุกแจ้งฮะ
ไม่ต้องออกมาก็ได้เดี๋ยวไปเข้าไปไม่ได้ลูก
นี่มันเป็นแผ่นชีสหรือเปล่า มันต้องละลายนะ
ทำไมเรามาตั้งอยู่ตรงนี้กว่าฮะ ทำไม
อันนี้เป็นแผ่นชีสนะทุกคนใช่ไหมสีเหลืองๆไม่รู้เห็นไหม อ้าว นะแผ่นชีสนะตกพื้นไปแล้ว กินได้ เป็นร่มไม่ทำงานนะหนู วันนี้เป็นร่มอยู่ทำไง
ใกล้กัน
โอ้
อีสกปรก
โห ไอ้ที่ดีอ่ะ
มามากินมั่ง
ได้แล้วครับ กินนิดเดียวแต่อิ่มจริงนะแคลอรี่สูงนะ ไม่ใช่แคลอรี่ต่ำ
อร่อยไหมลองลองให้ ลูกกูแล้วหนึ่ง อร่อยไหม
รีวิวรสชาติ
ถ้าเป็นความร้อนจะอร่อยมาก
มีความมันอร่อยมาก
อ่ะแกมาเก็บนี่อีกอ่ะ
นะ
โอ้ผมต้องกิน
มา
คุณมั้งไหมอ่ะ
อร่อย
แซ่บ อิ่ม
แซ่บ
โอ้มันคุ้มจริงนะเนี่ย ใส่ข้าวหยาดด้วย ไม่พี่บอกร้อยนะเลย เราลองให้มันถูกนะ กินนะกินนะ มาเล่นกันก็ลำบากอยู่
หมดไปที่เรียบร้อยแล้วผม
บ๊ายบาย
ราชา
อะไรครับ
สำหรับการกินลาซานญ่าคลุกข้าวกับสาหร่าย
ลาซานญ่า ที่กาฟิลชอบกิน
ถือว่าอร่อยมาก
กาฟิล
นะ รสชาติมันเร็วนะผม นี่นะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บมา
ขยะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ต้องให้ถึงสักนะคะ
อ่า เออเดี๋ยวฮอนเดี๋ยวฮอนเดี๋ยวฮอนนู่นละ
บุยบุย
ไปแล้วจ้า